เอาละครับเมื่อพูดถึง โควิด
ค่ะ
ไปพูดกันถึงเรื่องของวัคซีนสักนิดหนึ่ง
ใช่แล้ววัคซีนยังเป็นที่ต้องการนะ ที่เงียบๆไปไม่ใช่ไม่ต้องการนะ ยังต้องการกันอยู่นะ
วันนี้ ลุ้นวัคซีน มันก็ยังเหนื่อยกว่าลุ้นหวย เหมือนเดิม
เอ๊ะหรือพอกัน <laughs> ลุ้นหวยก็ยาก
ทุกวันนี้ลุ้นวัคซีนก็ยังเหนื่อยกว่าลุ้นหวย
อืม
เหมือนเดิม
อืม
โอเคเอาละครับพูดถึงวัคซีนย้อนกลับไปเมื่อวันพฤ
ค่ะ
หัสที่2กันยายน
กันยายน
สัปดาห์ที่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
จำได้ไหมครับเพจที่ชื่อ CSILA
จำได้
ได้เอาเอกสารชุดหนึ่งมาแฉมาตีแผ่
ค่ะ
ในเอกสารชุดนั้น
อืม
บรรจุรายชื่อพนักงาน ของโรงแรมแห่งหนึ่ง
ค่ะ
แถวถนนวิทยุ
ใช่แล้วใจกลางกรุงอีกแล้วครับท่าน
โรงแรมแห่งนี้พิเศษ CSILA เขาบอกว่าเขามีเอกสารยืนยันนะ
ได้ฉีดกันทั่วหน้า
พนักงานของโรงแรมแห่งนี้ได้ฉีดเข็ม 3 เป็นไฟเซอร์เสียด้วย
ยี่ห้อ ปัญหาคือได้ฉีดไฟเซอร์เข็ม3แล้วก็ฉีดกันทั่วทั่วโดยเฉพาะรายชื่อที่ออกมาไม่ต้องรู้นะว่าชื่อใครดูแค่ตำแหน่งก็พอ ครบจริงๆครบทุกตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นช่างผู้อำนวยการฝ่ายเจ้าหน้าที่สืบเสิร์ฟนะคะเจ้าหน้าที่ดูแลสัมภาระเจ้าหน้าที่ด้านความสะอาดคือครบจริงๆคือครบนะเอาเป็นว่ามีกี่ร้อยคนก็ได้ฉีดครบสำหรับไฟเซอร์เข็ม3นะ
ครบนะครบ มีการสั่งกันนะ
อย่าโพสต์
อย่าปากโป้ง อย่ามือลั่น
อย่าเอาไปโพสต์
อย่าปากโป้งอย่ามือลั่น
แล้วมันหลุดมาได้ไงอะ แล้วมันหลุดมาได้ไง
ปรากฏว่ามือบางคนมันสั่นมันก็เลยลั่น
เออ
มันก็เลยกระชอกมาถึงข้างนอก
อืม
ทีนี้คำถามก็คือข่าวชิ้นเนี่ย
จริงหรือเท็จ
จริงหรือเท็จ
เท็จหรือจริง
แต่คราวนี้สิ่งที่น่าสนใจขณะนี้ เป็นที่รู้กันแล้วนะว่าโรงแรมอะไร
ใช่ค่ะ
หนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจเปิดตรงๆเลยไม่มีกั๊กไม่มีบัง
ใช่ เขาโทรไปสอบถาม
โรงแรมแห่งนั้น ก็คือโรงแรม
เมอร์เวนบิก BDMS Wellness Resort and Spa กรุงเทพ
สมัยก่อนนะมันเป็นโรงแรมปาร์คในเลิศ
ค่ะ
เป็นโรงแรมปาร์คในเลิศ
อืม
ของลูกหลานตระกูลในเลิศนั่นแหละ
ค่ะอืม
ในเวลาต่อมาขายให้กับคุณหมอปราเสริฐประสาททองโอสถ
ค่ะ
เจ้าของกลุ่มธุรกิจโรงพยาบาลกรุงเทพ
กรุงเทพ
เจ้าของธุรกิจสายการบินบางกอกแอร์เวย์
ใช่
คุณหมอปราเสริฐก็ไปเทคโอเวอร์มาไปซื้อมา
ค่ะ
ยังทำเป็นโรงแรมแต่ แปลงสภาพเป็นโรงแรมในแนวคิดในคอนเซปต์ของศูนย์สุขภาพแบบองค์รวมขายเฉพาะคนมีกระตังเท่านั้น
เป็นเหมือนศูนย์สุขภาพ ใช่ ใช่ที่ import มาจากต่างประเทศหรือเดินทางมาจากต่างประเทศก็สามารถที่จะเข้าคอร์สต่างๆที่นี่ได้
อะไรประมาณนั้นนะครับชื่อเมอร์เวนพิก
อืม
แต่คำถามก็คือว่าไอ้ข่าวชิ้นนี้ที่เปิดโดย
ค่ะ
CSILA มัน fake หรือไม่ถ้ามันไม่ fake ต้องมีคำอธิบายว่าอ้าว
จริง ใช่แต่เงียบ
แล้วได้ไงอ่ะ เข็ม 3ไฟเซอร์
จริงๆถ้า แล้วไฟเซอร์ด้วยนะคือถ้ายี่ห้ออื่นคนก็รู้สึกนะแต่พอเป็นไฟเซอร์นี่คนยิ่งรู้สึกมากขึ้นถูกไหม
ทั้งโรงแรม ตั้งแต่ maid
พนักงานทำความสะอาดผอ.
แม่บ้าน ยันผู้อำนวยการฝ่าย ได้อย่างไรเอาไฟเซอร์มาจากไหน
ใช่ค่ะ อ่ะฝ่ายตรวจสอบ
วันแรกๆวันแรกๆวันแรกๆคุณหมอปานฤดีจากกทม.ก็ทำท่าขึงขังจริงจังจะตรวจสอบ
fake news ตรวจสอบหน่อย จะตรวจสอบประสานไปกระทรวงสาธารณสุข
วันแรกๆวันแรกๆวันแรกๆคุณหมอสุระรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขรับผิดชอบเรื่องการจัดสรรโควต้าวัคซีนก็ ซุ้มเสียงจริงจังจะตรวจสอบ
ค่ะ
คำถามเช้าวันนี้ก็คือ4วันผ่านไป
เงียบ
ยังไม่มีคำตอบ
ยังไม่มีสัญญาณตอบรับ
เมื่อวานตอนเย็นๆตอนหัวค่ำทีมงานของเราต่อสายไปที่คุณหมอสุระไม่สะดวกต่อสายไปที่คุณหมอปานฤดีก็ไม่สะดวกไม่เป็นไร
ก็ไม่สะดวก ค่ะ
ต่อสายไปที่คุณหมอเฉวตสรรซึ่งระยะหลังๆกระทรวงสาธารณสุขก็ใช้เป็นตัวเปิดในการสื่อข่าวส่งความคุณหมอเฉวตสรรก็ขอตัวไม่มีรายละเอียด
ค่ะ ไม่มีข้อมูล
สรุปใครสะดวกสรุปใครมีรายละเอียดสรุปใคร
ต้องอธิบายเรื่องนี้
สามารถที่จะบอกกับสังคมได้ว่า ไอ้เรื่องเนี้ยมันจริงหรือมันเฟก ถ้าจริงขอคำอธิบาย
ค่ะ
เงียบ
เงียบยังไม่มีสัญญาณตอบรับจากสิ่งที่ท่านถามไป
เอางี้ไหม เราจะถามทุกวันเลยดีไหม
ก็ถามทุกวันแหละ
วันนี้4วันผ่านไปพรุ่งนี้ก็จะ5วันผ่านไป
ใช่ค่ะ ถามจนเราเบื่อเองแหละ
<laughs>
เดี๋ยวเราก็เลิกถามถ้าไม่มีคำตอบเดี๋ยวก็เบื่อเอง
นะ เอาละครับเฟกก็บอกไม่เฟกก็บอกถ้าไม่เฟกก็อธิบายหน่อย
ค่ะ มันมีฝ่ายต่อต้านข่าวปลอมอะไรต่างๆเนี่ยปกติเขาก็จะบอกนะอันนี้จริงอันนี้ไม่จริงนี่รออยู่พยายามเข้าไปสแกนดูนะปกติเขาจะมีข่าวนี้จริงข่าวนี้เฟก ถ้าจริงเขาก็จะบอกข่าวนี้จริงถ้าอันนี้เฟกก็จะบอกข่าวนี้เฟกที่เขาตั้งหน่วย
ศูนย์ต่อต้าน fake news ใช่ไหมครับ
ใช่นี่ก็ไปเป็นสแกนดูยังไม่เห็น
ไม่มี
หรือต้องส่งให้เขาแล้วเขาจะได้ไปเช็คให้
หรือพูดไม่ออก หรือไม่กล้าพูด
no comment อ่ะ
ไอ้ข่าวชิ้นนี้ไอ้ข่าวชิ้นเนี้ยมันยากเลยครับ
ไม่ยากนะ
24 ชั่วโมงก็รู้ว่า fake หรือไม่ fake
จริงเพราะสังคมอยากรู้เอ๊ะหรือเขาไม่อยากรู้กัน